วันนี้ มาลงคลองบางมดนะครับ หลังจากว่างเว้นไปสองสัปดาห์ครับ วันนี้กลับมาซ้ำหมายบางมดใหม่ครับ
ไฟพายเราก็ไม่มีแล้ว
วันนี้เรือห้าลำนะครับ
รอบไม่เราหล่นน้ำไปมันคึดคึดคึดอยู่ไง จับเรา
มาเร็ว
ไง
อื
ไอ้หมอครับผมอยู่
ม อยู่ได้
ตอนนั้นบอกห้ามปล่อยนะวันเนี้ย
ทำไมอ่ะเฮ้ยจะจะหลุดจะหลุดจะหลุดกิวนิดเดียว <laughs> ติดกิวนิดเดียววัดไม่แรงเมื่อกี้ ไม่ก็จะเอาไปทำอะไร
แกมีคนสั่ง
ฮะ
มีคนสั่ง
เนี่ย
ที่หายทีไม่มีแล้ว
ปล่อยปล่อย กดออกนิดเดียว
อืม
อ่ะนี่ออก ออกมาเถอะ
เฮ้ยมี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 นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออเนี่ยขี่ผม
เออ
ผ้าผ้าเราก็ไม่มีด้วย พี่บุ้ย
เออ
ลองไปคัน สายไฟสายไฟ
ผ้าหน้าเรือ
ไม่ใช่สายไฟสายโทรศัพท์อันเนี้ย
ผ้าหน้าเรือเราออกอ่ะ
ฮะ
ผ้าหน้าเรือเราออกอ่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวเนี่ย ปล่อยนะครับตอนนี้
เออปล่อยแล้วอย่าเพิ่งดิ้นลูก
ตัวน้อยปล่อยไปก่อน
จับให้อย่างเงี้ย
ตัวน้อยปล่อยไปก่อน ไปแล้ว
ไปไปไป น่าจะมาด้าน แล้วใหญ่ปะใหญ่
พอได้ว่ะ หลุดแล้วมั้งว่ะ
อยู่แล้ว
หลุดแล้วว่ะ
เนี่ยเหยื่อติดอยู่เนี่ย
เออหลุดแล้วหลุดแล้วใหญ่อยู่ไซส์สองอ่ะ ไซส์สองอ่ะเมื่อกี้
มันก็เบาใช่ไหม
กดกดสปูนเลยเดี๋ยวผม
กดไปแล้วกดไปแล้ว ใหญ่อยู่ไซส์สองกว่าแหละเมื่อกี้
คิดว่ามันจะกัด
ฮะไม่คิด <laughs> ไม่คิดว่าจะเอาเลย ยังยังยัง
นี่พาพาพันเสาเนี่ย
โอเคดูแล้ว
น้ำแรงเลยนะ ปล่อยไม่ได้
มานี่เหมือนกัน เออ
บางมนนี่ไม่เคยเจอใหญ่เขามึงเลย
เดี๋ยวยังไม่เจอ
เจอเจอเจออยู่แต่กัดไม่โดน
นี่ก็ เจอใหญ่สุดก็ไซส์สองกว่า
มีพี่นันมาสี่โล
เออ
เจ็ดเจ็ดไปจอดตีพี่ทำแล้วพี่ทำบอกให้น้ำป้อมตีไปเรียบร้อย
จอดให้น้าป้อมมาตี ให้เขาได้ได้ตัวก่อนเราเรา
พี่ดาวมาจอด
สวย ก็ต้องให้เขาได้ตัวก่อนแล้วคุยเนอะ
เออใช่
เรียบร้อยพี่ดาวพี่พี่ดาวมาจอดปั๊บไปกันเลย
อืม
ไอ้
เฮ้ยโอ้โห ย้อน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 
อ้าววิ่งวิ่งด้วยเอาวิ่งด้วย
ตัวเล็กตัวเล็กแต่แรงดี เล็กแต่แรงดี
กัดยังก็ตัวใหญ่
อืม
ไอ้เหี้ยครีมไปไหนวะ นี่
ทีมก็อยู่ข้างหลังเอง
เฮ้ยจับที่ท็อปดิจับที่ท็อป
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวยกเองเดี๋ยวยกเอง
ไม่ยกก็ตีที่ท็อปอย่าจับที่สาย
เออข้ามแพง
มึงไม่ไปถ่ายรูปก่อนเหรอ
ฮะเออมาถ่ายรูปซะหน่อยยังไม่ได้ถ่ายสักรูปเลยเนี่ย
กัดรถตัวใหญ่นะ
ก็แฟนจับ
อย่างกับตัวสองโลกว่าเนี่ยเห็นที่แรกอะนึกว่าตัวสองโลกว่า มาแล้ว สวย โดนแล้วโดนแล้ว
ป๊อป
ยื้อไว้ก่อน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวมันลอยขึ้นมาเอง
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆเออเออมันมาผ่านมาอันนึงแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆตื้อไว้ก่อนตื้อไว้ก่อนเออ
หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว
อ่าหลุดไปละอ่า
เฮ้ยเที่ยวไม่เห็นตัวแล้วเนี่ย
เอ้ ย หลุดไปเลย
มากตัวเล็กไม่ตัวใหญ่
ไอ้ป๊อกนะ ไม่อยู่เฮีย
อาจจะอยู่แต่ไม่กัดก็ได้นะ
อะไรวะ
อาจจะไม่อยู่เลยก็ได้
ไม่อยู่เว้ย
เฮ้ย
อืมอยู่
เฮ้ย
นี่มาอยู่ตรงนี้นี่เองเฮีย
ย้อนอยู่ อยู่ดีเองอุ้ยรูดปลาช่อน
ชโด
ชะโด
สะโดขาวจั๊วเลย
ไอ้เย้ย
หลุดอีกละ
มันวิ่งย้อนอ่ะ มันกัดสแลงเลยนู้ใหญ่
อ๋อ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรือซิ่งเจอเรือซิ่ง
ฮ่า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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรือซิ่งเจอเรือซิ่ง
โดนครับได้เยอะได้เยอะ ท่อนเยอะนะ วันนั้นก็โดนกัดตั้งหลายทีแต่มันกัดตะข่ายเหยื่อมันใหญ่จัด พอใช้ตัวเล็กแม่งก็ไม่ไม่กัดนะไอ้เหี้ยกัดแต่เหยื่อตัวใหญ่ ใช้เหยื่อตัวใช้แซดตัวเล็กแม่งก็ไม่เอา
ที่บ้านผมก็เป็น ไว้แค่ไอเยตัวใหญ่ที่บ้าน
อืม
ผมกลางนี่ผมกลางนี่ไม่แตะเลยนะ
อืม เดี๋ยว
ได้ด้วยเว้ย
เออ
ได้ด้วย
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่เฮ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้
รอแล้วครับ
ย <laughs> แล้วครับ ช่อนไปสวยครับตัวนี้ช่อนไปสวยตัวนี้สวยนะบอยรอดแล้ว หลังจากวืด อะไรเนี่ยคนตาคนเรียกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเออมาทำไมเนี่ย นั่งเรือเล่นเนอะ เปลืองที่เนี่ย ทำงานน้อยลำนั่นอ่ะ
แม่งน่าโดนชิบหายเลย ไม่เอา
เดี๋ยวพาเอากลางคลองก่อน
อืม
รออยู่เอาขึ้นมา
เอากลางคลองออกกลางคลอง
อื้อหือ
เอาขึ้นมา
สัตว์เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยอื้อหือ โอ้โหหลอก
โหน่าสงสารพิกซี่แล้วก็
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
มีสายมันตึง
อ่ะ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 
เอา
โอ้ เยเช่
เปียกเลย
เดี๋ยวเลย โอ้โหแน่นแน่น
ไม่
แน่นแน่น
เหี้ยผมตีไปสามสี่วะไม่กัดเลยนะ
มา
เป็ก
แน่นแน่น มา แน่นแน่น
ทำไมมันไม่กัด
บอก
ขอล่อสามตัวนะพี่ปุ้ย
อะไรนะไอ้บอยว่าไงนักกัดจิ๊บไปเลย
น่ากันเยอะเลย
แม่งกัดเลยนะ
บุ้มเลยไม่มีปีมีขุยเลย
ไม่ตามไม่นี่มันออกมาจากตรงเนี้ย
ผมผมตีไป
อืม
ตรงนี้ผมตีเข้าไปดิ
ออกมาไม่มีปีมีขุยเลยตัวนี้
เหี้ยตามนิ่งๆเลยนะ
แน่นๆเลย
ชนะได้แล้ว สบายชนะแล้ว
นี่ผมตีไปไม่กัดเฉย
เฮ้ยโหปวดข้อเลย
ใหญ่เนี่ยนี่หกหกอะ
สาดลอกเลยลอก
เออ
เฮ้ยกูก็ตามเนี่ยตามมาแล้วเนี่ยนอนตามมาเลย
หางยาวมันเลย
เอาดิเอาเอาเฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย เอาเหยื่อไปกิน
มันแดกเหยื่อไปแล้ว
เอาสเตอร์ไปกินไม่รู้
มันเอาเซตเอลไปกินแล้วครับ
ไอ้
เดี๋ยวเต้ยกู้เหยื่อให้หน่อยเร็ว
มันเอาไปกินแล้ว
มันเอาไปกินแล้ว
หางยาวด้วย ไหนตรงไหน
นี่ตรงตรงนี้
สงสัยเนี่ย
เดี๋ยวเต้ยมาจัดการเลย พวกเอาเหยื่อไปกินแล้ว
หางยาว <laughs> เหรอเมื่อกี้ตามของน้าดาวก็ตัวใหญ่ตรงนั้นอะซุ้มนั้นอะ อาปากมาเลยอะบวมอาปากมาเลยอะ
แล้วมีกัดอยู่ตรงนู้นตัว
เหรอ โดนมาไหม ใหญ่ไหม
รอดแล้ว
รอแล้วรอแล้วใหญ่ไหมใหญ่ไหม สองสามโล
สามโลไม่เกิน
อ่าสองสองไปปลาย
ไปปลาย
นี่รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วมีคลิปโชว์แล้ว
ผมยังไม่มีอะไร
โอ้ยตัวนี้ต้องสี่โลมั้งเนี่ย
เกิน
น่าจะเกิน
น่าจะ น่าจะห้าขึ้น
น่าจะตัวที่กัดชัยเมื่อวานน่ะถ้าได้ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
ได้เมื่อวานชัยสามทีกัดอ่ะ
ยาว
อัดแล้วแม่งหลุดเฉย
ตัวนี้มันยาว
สวยสวยสวย
สวยเลยนะเต้ยมานอนกอดเหยื่อผมเลย
ได้ได้
กล้องผมไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
หลับไปแล้วครับ
หลับไปแล้ว
เข้าด้วย
ฮะ
ชาร์จไม่เข้า
ชาไปเก้าด้วยอ้า
แทง
น็อกไปแล้ว
สายตากแดดนาน
<laughs>
น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกราน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดหน้า ใน สาวไม่นำทาง วาสนา มีน้อย ลอยไปตามเรือ